พระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย พระร่วงโรจนฤทธิ์จังหวัดนครปฐมเดินทางด้วยรถไฟไปเที่ยวกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อนั่นเอง วันนี้เดินทางไปเที่ยวจังหวัดนครปฐม ด้วยรถเร็วขบวน 171 กรุงเทพสุไหงโกลกไปซื้อตั๋วกันจ้า เดินตามทางไปเรื่อยๆ เดินไปที่ประตู 4 ถึงแล้วค่ะ ห้องจำหน่ายตั๋ว เข้าคิวค่ะ เข้าคิวจ้า เพื่อนๆที่เดินทางด้วยรถไฟสามารถมาซื้อตั๋วจองตั๋วล่วงหน้าได้ที่บริเวณตรงนี้นะคะ
ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ค่าโดยสาร 20 บาท เมื่อซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปกินข้าวบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นโซนอาหาร เวลายังเหลืออยู่เดินออกไปด้านนอกแป๊บหนึ่ง และเดินเข้ามาในสถานีอีกครั้งหนึ่ง เดินย่อย เดินย่อย ประตูจะเปิดให้เราอัตโนมัติ automatic โอเลิศดูอลังการ มีห้องรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่งด้วย หาที่นั่งตามใจชอบนะคะ ว่างตรงไหนนั่งตรงนั้น รอเวลารถออก 13:10 น.นั่งรอเวลาอยู่บริเวณแถวนี้ก่อนนะคะ แถว E แถว E ประตู E เมื่อถึงเวลาเจ้าหน้าที่จะมาเรียกให้เข้าแถวบริเวณตรงนี้นะคะ ต่อแถวยาวๆเลยจ้า 3 แถว 3 แถว ที่นี่ตรงนี้ก็มีขนม อาหารกล่อง ผ้าห่ม และที่เสียบแบตโทรศัพท์มือถือมีให้ใช้บริการหลายจุด สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสมีอะไรกันบ้างไปฟังดู
สุไหงโกลกเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนราธิวาส เป็นเมืองที่มีประชากรมากเป็นอันดับ2ในจังหวัดนราธิวาส สุไหงโกลกเป็นศูนย์กลางการค้า การแลกเปลี่ยนสินค้า ทั้งนำเข้าและส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย และเป็นสถานีสุดท้ายของทางรถไฟสายใต้ มีระยะห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพมากที่สุด ถึง 1,142 กิโลเมตร ถึงเวลาที่จะต้องออกเดินทางแล้วนะคะ เตรียมตั๋วเตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อย เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินผ่านตรงจุดนี้ เราสามารถขึ้นบันไดเลื่อนด้านซ้ายหรือด้านขวาได้เช่นกัน สำหรับผู้ที่มีสัมภาระเยอะสามารถขึ้นลิฟต์ไปได้นะคะ
มีรถไฟจอดรอเราอยู่ตรงนี้ค่ะ และที่มีป้ายมาบอกสีเหลืองๆตรงนี้เลข2เลข3เลข4นั่นก็คือคันที่เราจะขึ้นไป ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม เมื่อเข้าไปในขบวนเรียบร้อยแล้ว หาที่นั่งตามที่ต้องการ ตามที่เราซื้อตั๋วไว้ ส่วนตรงนี้ก็คือลิฟต์โดยสารสำหรับผู้ที่มีสัมภาระเยอะ ทางเดินเข้าไปในขบวนรถก็เดินสะดวกสบาย เมื่อเข้ามาก็หาที่นั่งเลย วางสิ่งของให้เรียบร้อย
และนี่ก็คือเป็นการเรียกครั้งสุดท้าย เหมือนเครื่องบินเลย รถกำลังจะเคลื่อน ออกจากขบวนสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ และเราก็ชมวิวชมบรรยากาศ รอบๆสถานี
รถวิ่งมาสักพักหนึ่งตอนนี้ถึงสถานีศาลายา
และเมื่อขบวนรถเร็วที่ 171 ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมเป็นสถานีถัดไปค่ะ
ใกล้จะถึงนครปฐมแล้วใกล้จะถึงนครปฐมแล้วเราออกมารออยู่ตรงประตู
ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ 1 นาที จะได้เวลาขบวนรถเร็ว เลขที่ 171 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี สุไหงโกลก ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 จะออกจากสถานี
และขบวนต่อไปกำลังจะมาเทียบท่าที่นครปฐม ธนบุรี ธนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ผู้โดยสารเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวค่ะ รถกำลังเข้ามารถกำลังเข้ามา
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี นครปฐมเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ 251 ต้นทางจากสถานี ธนบุรีปลาย ท่านที่จำเป็นจะเดินทางกับขบวนรถนี้สถานีนครปฐมก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาส
รถไฟไปหมดแล้ว จุดหมายปลายทางของเราก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ เดินยาวๆไปเลยค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์ตอนนี้หิวแล้วกินน้ำแข็งใสก่อน หวานมาก ด้านซ้ายมือรถสีส้มตรงนี้ก็ไปอ้อมน้อยอ้อมใหญ่สมุทรสาคร ส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นรถตู้เข้ากรุงเทพ ขนส่งสายใต้ปิ่นเกล้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ตอนกลับเราจะเดินทางกลับด้วยรถตู้ เดินต่อไปอีกหน่อย เอ้า ขอแวะชมวิวตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง น้ำใส สะอาด นิดหน่อย ชมวิวตรงนี้อีกแป๊บหนึ่ง โอ้ มองไปไกลๆเลยค่ะ บรรยากาศดี ขวามือตรงนี้ก็เป็นตลาด ซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นตลาด
ตลาดมาละจ้าบ้านจ้างก็มีนะคะ มาได้นะจ๊ะพี่
ใกล้จะถึงองค์พระแล้วเดินอีกนิดเดียว เดินอีกนิดเดียว ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นอาหารการกิน หิวก็แวะซื้อนะคะ มีร้านอาหาร มีร้านน้ำ ร้านกาแฟ และแล้วเราก็ถึงประตูวัด ประตูทางขึ้นองค์พระปฐมเจดีย์ พระร่วงโรจนฤทธิ์ ไปไหว้พระทำบุญขอพรบริเวณตรงนี้ก่อนนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษ เป็นจุดรวบรวมของสถาบันทั้งสามคือสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ ไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นพระปฐมเจดีย์เก่าแก่ รวมกันอยู่3องค์ คือ องค์ที่1คือ เป็นเจดีย์ทรงบาทคว่ำสูง 18 วา 2 ศอก สร้างเมื่อพ.ศ. 296 มีอายุประมาณ 2,233 ปี เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในสมัยสุวรรณภูมิ องค์ที่2เป็นเจดีย์ทรงปราง สูงเท่ากับนกเขาเหิน สูง 42 วา 2 ศอก สร้างเมื่อปีพ.ศ. 569 สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพญากง พญาพาน โดยพญาพานสร้างเพื่อบูชาพระคุณ มีอายุประมาณ 1,970 ปี มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ภายใน เช่นเดียวกับองค์แรก ในสมัยธราวดี และองค์ที่3 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4 ทรงพระราชศรัทธาสร้างครอบเจดีย์ทรงปรางของเดิมไว้ เมื่อปีพ.ศ. 2396 มีความสูง 120 เมตร และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้เป็นที่สักการะบูชาของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จนถึงปัจจุบันสมัยรัตนโกสินทร์ และนี่ก็คือความเป็นมาคร่าวๆขององค์พระปฐมเจดีย์ และในเดือนพฤศจิกาของทุกปีจะมีงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ งานจัดยิ่งใหญ่มากๆ เพื่อนๆคนไหนมีโอกาส อย่าลืมมาแวะเที่ยวกันนะคะ งานประจำปีองค์พระปฐมเจดีย์เริ่มตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมและกดติดตาม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า